สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ จ้า มื้อนี้ยายเอ๋ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีกคือเก่าจ้า เฮ็ดกับข้าวแลงจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋ได้อ่อมหมู อ่อมหมูใส่ผักหลายๆ อย่างจ้ะ ก็สิหลักๆ ก็สิมีบักเขือ แล้วก็มีอันยอดผักอีหล่ำจ้ะพี่น้อง นี่ยายเอ๋เก็บมาจากต้นข้างบ้านคือเก่านี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สิมีผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักหอม มีผักกะแยงนำน้อยหนึ่งจ้ะ ว่าแล้วยายเอ๋ก็สิมาลงมือก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วยายเอ๋ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกอันบ้านอีกหลายแนวจ้ะ ยายเอ๋ก็สิเอาอันหมูกับอันเครื่องที่ยายเอ๋ตำไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาลงมาคั่วนำกันก่อนจ้ะ ยายเอ๋ก็สิคั่วให้มันอันหอมอันกลิ่นเครื่องที่ยายเอ๋ตำไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็คั่วให้หมูมันเปลี่ยนสีนำจ้ะ หมูเปลี่ยนสีแล้วยายเอ๋ใส่น้ำล้างครกจ้า ยายเอ๋เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋สิใส่อันบักเขือแล้วก็ผักหอมจ้ะพี่น้อง หัวหอมแม่จ้ะ หัวผักหอมยายเอ๋มักเฮ็ดให้มันเปื่อยๆ จ้ะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งหวาน ยายเอ๋ก็สิเอาลงมาคั่วใส่หมูก่อนจ้ะ ยายเอ๋ใส่ลูกโดดนำจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดอีกจักรอบก่อนจ้ะพี่น้อง ให้บักเขือมันอันเกือบจะสุกก่อนจ้ะ เฮาจั่งมาใส่ผักอย่างอื่นนำจ้ะ หม้อเดือดแล้วจ้า บักเขือยายเอ๋ก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิใส่ผักอันอย่างอื่นนำจ้ะ ยายเอ๋สิใส่ยอดผักอีหล่ำ แล้วก็อันบรอกโคลีก่อนจ้ะ เดี๋ยวพออันผักอีหล่ำยุบพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิปรุงจ้ะ ผักอีหล่ำยายเอ๋ก็ยุบแล้วจ้ะพี่น้อง บักเขือยายเอ๋ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋จะมาปรุงจ้ะ ยายเอ๋ใส่น้ำตาลนิดนึง ยายเอ๋ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ ยายเอ๋ใส่รสดีจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาร้านำจ้ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ขอชิมเบิ่งก่อนจ้ะ หลังจากที่ยายเอ๋ชิมเบิ่งแล้วพี่น้อง มันรสออกไปทางเค็มนิดนึง ยายเอ๋ก็เลยเติมน้ำลงไปจ้ะ เติมน้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าให้มันความเค็มมันสิได้ลดลงแหน่จักหน่อยหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าก็พอดีล่ะ เดี๋ยวใส่ผักที่เหลือลงไปก็สิพอดีอยู่จ้ะพี่น้อง หลังจากที่ยายเอ๋เติมน้ำลงไปเนาะพี่น้อง เพราะว่ารอบแรกมันเค็มนิดนึง บัดนี้รสชาติมันโอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิใส่ผักที่เหลือจ้ะ บักเขือนี่ก็สุกแล้ว ผักที่เหลือนี่ก็สิมีใบชะพลูหรือว่าใบอีเลิศจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีผักกะแยง แล้วก็มีใบบักกูดจ้ะ ยายเอ๋ก็ใส่ผักที่เหลือลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็สิคนให้ผักมันยุบจ้ะ เฮ็ดกับข้าวไว้แล้ว ยายเอ๋นึ่งข้าวไว้ก่อนที่ยายเอ๋สิเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ช่วงยายเอ๋เตรียมผักเตรียมหมี่ ยายเอ๋ก็นึ่งข้าวไว้นำจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ค้างหม้อข้าวไว้ ส่วนว่าเฮาเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว ข้าวเฮาก็สุกพอดีจ้ะ ใส่ข้าวแล้วยายเอ๋ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าว กลิ่นหอมบักคักเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าอ่อมหมูยายเอ๋สิบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง บ่คืออ่อมไก่ แต่ยายเอ๋บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นเฮ็ดบ่นะ แต่ว่าสำหรับยายเอ๋น่ะ ถ้าสิใส่ข้าวคั่วนี่ก็คือใส่อ่อมไก่ค่ะ เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วยายเอ๋ก็สิไปเฮ็ดแนวอื่น อีหล่าเพิ่นก็กรอกน้ำใส่ขวด แล้วก็พับผ้าให้แม่ ยายเอ๋ก็สิว่าสิลงไปถอนหญ้าออกจากต้นดอกบานชื่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันคือฮ้อนคักแท้บุ 5 โมงครึ่งแล้ว ฮ้อนฮ้อน จ้าพี่น้อง อ่อมหมูของยายเอ๋กะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ล่ะจ้า กับข้าวแลงของยายเอ๋มื้อนี้ หมู่พี่น้องพากันได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับอ่อมหมูกับยายเอ๋จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า